ทอดแบบไหนวะ
ทอดมันฝรั่งกิน นี่
ไม่สั่งสั่ง
<chuckles> โอ้ยช่างเชิงอีกอื้อหือเห็นไหมเนี่ยเนาะ
ไม่สั่ง
โอ้โห
กาแฟ ที่หมดแล้วสิบแปดกรัมสิบแปดกรัมมันจะได้แม่นยำหน่อยอะจริงๆมีนานแล้วกิโลแต่ตอนหลังไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้
เอสเปรสโซ่ โอ้โห ไม่ได้นั่น โอ้โห แม่นยำนี่คือสิบแปดกรัม
เกินนิดนึงไม่เป็นไรนิดหน่อยไม่เป็นไร
อืม
ใช่
เออสวัสดีค่ะ
เอ อ
สบายดีนะคะ
คุณหน่อยไปผ่าหลังมาตั้งนานมาแล้ว
ฮะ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  ไม่ได้มาเลยสี่เดือนอะหน่อยหยุดไปสามสิบวัน
ก่อนเขาเคยบ่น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 อยู่บ่นเออ
แล้วตัวเองยังอยู่ที่เดิมไหมอะ
ใช่ใช่อยู่ปากทางค่ะ
พักอะที่พักอะ
นั่นแหละอยู่ปากซอยปากซอยจากที่เคยแบบไปขาหักนะย้ายมาข้างหน้าเลยค่ะปากซอย
อืม อืมอืม อืมย้ายช่องมา
มันก็เข้าออกง่ายหน่อยสะดวกดี
อืม
นะเครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
โอ้โห
เครื่องเก่ามันเสียบ่อยไงก็เลยไป
นี่ซื้อใหม่เลยเป็นแสนเลยไหมเนี่ย
ซื้อใหม่ ซื้อไม่ถึงสามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่ามันเป็นเครื่องหัวเดียวไงแต่เครื่องเก่าอะแพงจริง
โอ้โห โอ้โห
เครื่องเก่าแพง เครื่องใหม่
แล้วตัวเองสุขภาพดี
ก็มันเป็นเครื่อง ขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะ
แต่ก็เห็นว่ายืนน่ะเห็นไหมเนี่ย ที่
ขา
<chuckles> เออ
ขาไม่ได้เอาเป็นหวานน้อยหรือหวานปกติคะ
เดี๋ยววัน วันปกติของตัวเองเลยนี่เดี๋ยวหน่อยหน่อยงดข้าวเย็นเอง <laughs> หน่อยจะกินแก้วนี้เพื่องดข้าวเย็นด้วยนี่
เป็นเบอร์ไว้นะเบอร์เดิม
โอเคก็ที่ว่าหน่อยหน่อยลองดูเอ๊ะใช่ปะวะอะไรเงี้ยถึงได้ทำเป็นขอ
นี่ช่วงเที่ยงพอดีมีลูกค้าก็ไม่ได้รับ
จ้ะ ยังคิดอยู่
เที่ยง
อืม
น่ารักมากเลยค่ะมาหานะเราไปไหนไม่ได้เพราะว่าอะไร
<chuckles>
จันทร์ศุกร์ไงจันทร์ศุกร์มันต้องอยู่ตรงนี้เสาร์ก็ครึ่งวัน
อืม
เสาร์ครึ่งวัน
เต่าครึ่งวันแล้วที่เนี่ยเหรอคะ
จ้ะครึ่งวัน
อ๋อเขาก็เปิดครึ่งวัน
ครึ่งวัน
อืม มาชิมกันนะล็อกนี้ใช้คำว่าเออหนึ่งหกแปด coffee ค่ะ
อ่าใช่ใช่
หนึ่งหกแปด coffee
ไอ้เป็นตัวเลขมงคลไง
นี่หนึ่งหกแปดอืม
ตัวเลขมงคลข้างในร้านนี้ก็มีหนึ่งหกแปด
อืม อืม
นานแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วนะ
ใช่ใช่
ไม่ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอ
อืม
โอ้เมื่อวานถ้าคุณหน่อยไปถ่ายตายเลย
<chuckles>